ภัยรายวันสุคนธ์ชัยอารีย์ แนวร่วมโจรใต้แค่เด็กฝึกงาน พวกแนวร่วมโจร ในสามจังหวัดชายแดนยังคงเดินทัพก่อเหตุรุนแรงต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ติดต่อกันมาอย่างไม่เกรงกลัวอำนาจรัฐส่วนไหน ที่คอยเฝ้าระวังอยู่ในทุกจุดก็ตาม หลังจากก่อเหตุร้ายไปทั่วจังหวัดยะลา ปัตตานี สงขลา ฝ่ายเจ้าหน้าที่เราก็ยังซุกดูอยู่ตามพื้นที่ปลอดภัยเฉพาะตัว ทุกครั้งที่แนวร่วมโจรแสดงอิทธิพลให้เห็น อย่างเปิดเผยไปแล้ว ฝ่ายกองกำลังหลายหน่วยงาน จึงแต่งเครื่องแบบในชุดนักรบออกมาเก็บกู้ระเบิด บางครั้งเพลี้ยงพล้ำไปก็เป็นการสูญเสียซ้ำ ให้ฝ่ายแนวร่วมโจรนั่งหัวเราะอยู่ตามร้านน้ำชา นี่คือบางมุมมองที่เห็นเป็นประจำวันในทุกพื้นที่ก็ว่าได้ ข่มขวัญฝ่ายเราต่อเนื่องกันมา หลังก่อเหตุร้ายในหลายจุดของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนผ่านไปแล้ว ก็ยังไม่มีฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายความมั่นคง มีความรู้สึกรับผิดชอบหรือเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้น เพราะมันเป็นการก่อความไม่สงบแบบกองโจร ที่ฝ่ายเราแค่มองดูเฉยๆ เป็นความรู้สึกคุ้นเคย พวกแนวร่วมโจรรุ่นใหม่จึงออกมาฝึกงาน มีผลสำเร็จผ่านไปอย่างได้เปรียบ เพิ่มให้เห็นว่าแค่แนวร่วมรุ่นใหม่ใจถึงกว่า แนวต้านฝ่ายเจ้าหน้าที่เราที่ยังคอยเก็บซากระเบิดหลังโจรสร้างผลงานไปแล้วทุกครั้ง เราเหนื่อยเหลือเกิน ที่ต้องมายืนในที่แจ้งคอยชี้ทางตันให้พี่น้องประชาชนได้พอรู้ไว้บ้าง ก็แค่เสียงนกเสียงกา เหมือนหมาเห่า เครื่องบิน มีความรู้สึกได้เช่นนั้น ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนคนไทย ว่าเราเป็นคนไทยรักแผ่นดิน ไม่มีอาวุธใดประจำกาย แค่คอยเห่าหอนให้รู้ว่า แนวร่วมโจรยังเดินหน้ารุกเข้ามาซุกตัวไปทั่ว ล้วนเป็นพวกโจรชุดใหม่ ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น ที่จับอาวุธด้วยความรอบรู้และกล้าหาญ ที่พวกเขามองเห็นความหย่อนยานฝ่ายเรา จึงเป็นช่องทางกว้างขึ้นในการต่อแถวแนวร่วม ก่อการร้ายขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ข่าวเช่นว่านี้ สื่อทุกสายแทบจะไม่มองเพราะไม่มีราคาสำหรับอาชีพพวกเขาที่ต้องทำมาหากินกัน พวกสื่อจึงรวมตัวกันหุบปาก ตามคำสั่งหัวหน้าใหญ่ ฝ่ายความมั่นคง สั่งหุบปากได้สนิท หน่วยงานรัฐ ฝ่ายนักรบในร่ม หลุมหลบภัย มีอาวุธครบมือก็แค่คอยตั้งรับในที่คับขัน จึงสูญเสียทุกครั้งไป แค่โจรแนวร่วมรุ่นใหม่มันผ่านการฝึกมาเพียงข้ามคืนก็เหนือกว่ามืออาชีพฝ่ายเราไปแล้วครับล่าสุดเสียงระเบิดดังขึ้นในหลายจุดของจังหวัดนราธิวาสสายข่าวกรองของเราและนักรบตามรอยตีนโจรก็ทำงานอย่างเข้มแข็งแค่รอเก็บชิ้นส่วนสะเก็ดระเบิดคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่บนซากความสูญเสียในความรู้สึกของประชาชนทำได้แค่นั้นเองหรือครับสุคนธ์ชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอนสนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่านหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์